ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขรถคันนี้นะครับ Yamaha Fino นะครับ Fino อาการของมันคือสตาร์ทได้อยู่นะครับเดินเบาได้ออกตัวดีนะครับแต่ว่า เวลาพอเวลาบิดแรงๆแล้วมันจะวอด วอดดับนะครับมันจะวอดดับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นที่ไส้กรองตันหรือเปล่านะครับ อันดับแรกเราจะล้างคาบูเลยดีกว่านะครับล้างคาบูแล้วก็เป่าไส้กรอง นะครับเดี๋ยวเราจะถอดไส้กรองมาดูนะครับถ้าเป่าได้ก็เป่าเป่าไม่ได้ก็เปลี่ยนเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับออกตัวดีนะครับพุ่งดีมากนะครับ ถ้าจอดอยู่เร่งได้นะครับเร่งได้ควันดำนะครับ เร่งพอได้อยู่แต่เวลาวิ่งวิ่งไม่ได้นะครับ เวลาวิ่งนี่ออกตัวได้นะครับวิ่งได้ประมาณสักสามสิบกว่าสี่สิบนะครับมันก็ มันก็ไปได้แค่นี้นะครับวิ่งช้าๆไปได้อยู่นะครับแต่วิ่งไวไม่ได้ครับวิ่งไวแล้ววอดดับนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเอ่ออันนี้ก็คือว่าเราถอดเอา เบาะออกไปแล้วนะครับดูสิครับฝุ่นเต็มเลยนะครับ ถ้าฝุ่นเยอะอย่างเงี้ยก็ น่าจะเป็นที่พวกไส้กรองตันนะครับไส้กรองตันแล้วก็ คาบูก็เดี๋ยวเราจะถอดมาล้างก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าไส้กรองตันนี้จะได้เปลี่ยนไส้กรองใหม่นะครับ ไส้กรองที่มันละเอียดเกินนะครับ ละเอียดมากนะครับมันก็มีผลทำให้ไส้กรองตันบ่อยนะครับ ไส้กรองละเอียดมากมันก็ตันบ่อยแล้วต้องคอยเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ ฝุ่นเยอะนี่มันจะเข้าไปอุดตันนะครับเดี๋ยวเราจะถอดมาดู นะครับผม นี่ครับเพื่อนๆเราถอดออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้คือ ไส้กรองของรถคันนี้นะครับฝุ่นเต็มเลยนะครับผม แบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่อย่างเดียว รถที่ลุยฝุ่นหรือว่าลุยถนนที่เป็น ฝุ่นเยอะๆอะไรเงี้ยมันมันก็จะมีปัญหาเรื่องของฝุ่นอุดตัน อุดตันไส้กรองอากาศนะครับนะครับ ถ้าวิ่งทางลูกรังหรือว่าทางถนนดินแดงเนี่ยมันจะมีฝุ่นเยอะมากนะครับนะครับ อุดตันอย่างนี้ก็จะทำให้เราเร่งไม่ได้นะครับอัตราเร่งมันจะเร่งไม่ได้เดินเบาได้นะครับแต่เร่งไม่ได้ นี่ครับผมเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็คาบูนี้เราถอดมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างนะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ทำการล้างคาบูเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับคาบูของ Yamaha Fino นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบคาบูเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ คันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับน่าจะมีประมาณนี้ก็คือล้างคาบูแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ เอ่อเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อน นี่เป็นไส้กรองนะครับ ไส้กรองของ Yamaha Fino นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ได้ของใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเลยนะครับคันนี้นะครับ ไส้กรองใหม่นะครับไส้กรองเก่านี่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ผมเป่าเอาเศษออกไปแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับของเก่าเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็คาบูอยู่นี่ครับอันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้เปลี่ยน ไส้กรองอากาศแล้วก็ได้ล้างคาบูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลยนะครับ โอเคนะครับวิ่งได้เอ่อ เร่งได้ปกตินะครับแล้วก็เบาได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปลองวิ่งดูนะครับผม ครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้ก็คือว่ามันเป็นที่อ่า ไส้กรองอากาศตันนะครับไส้กรองอากาศตันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คาบูนะครับเราก็ได้ทำการล้างคาบูแล้วก็ถอดหัวเทียนมาขัดหัวเทียนนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสาม สามอย่างสามรายการนะครับอย่างอื่นก็โอเคนะครับไม่มีอะไร นะครับก็เร่งได้ปกติเบาได้นะครับ นะครับ Yamaha Fino นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ